ทุกคนวันนี้เรามาดูกันว่าอะไรเอ่ย พอดีอ่ะมาเที่ยวที่เมืองกาญ แล้วพี่สาวก็ซื้อมาให้เพราะบอกว่าอยากกิน แต่ว่าไม่คิดเลยว่าอย่ามาดราม่ากันนะว่าทำไมมันยังมีแบบนี้อีกอะไรเงี้ยนะ นี่คือข้าวมันไก่ดูห่อดิเท่าฝ่ามือเล็กๆนิดเดียวเองนะ เราก็เปิดดู เออ ก็ตกใจ แต่อย่าดราม่ากันนะ บอกให้ซื้อข้าวมันไก่ เปิดมา ถึงกับพังงะ มีอยู่แค่เนี้ย เออ แต่ขอบอกนะ ไอ้ที่มันมีอยู่แค่เนี้ย ไม่ใช่อะไรหรอก มันคือข้าวมันไก่ห่อละสิบบาทเอง โคตรคุ้ม เลยซื้อมาขนาดนี้ เป็นสิบกว่าห่อ เออ เพื่อนๆเห็นไหม ไม่ใช่ว่ามาดราม่านะ แต่แค่อยากจะบอกว่ายังมีขายอีกเหรอ ข้าวมันไก่แค่สิบบาทเองอะไรเงี้ย เนี่ยดูได้นะ ข้าวมันไก่สิบบาท